4 คนดังเผยประสบการณ์สยอง เชื่อโดนคุณไสย ของดำ และมีคนทำของใส่ ใครจะไปเชื่อว่า ยุคสมัยนี้แล้ว ยังมีเรื่องของคุณไสยไสยศาสตร์ การโดนทำของเกิดขึ้น และก็ไม่น่าเชื่อว่าคนในวงการบันเทิงก็โดนด้วยเหมือนกัน วันนี้ผมอยากจะพาทุกคนมาย้อนฟังคำสัมภาษณ์ของเหล่าดารา ที่เคยออกมาเล่าเรื่องประสบการณ์สยองที่ตนเองเคยเจอมากับตัว และเชื่อว่าโดนทำของใส่ เริ่มที่บีมศรัณยูที่ออกมาเล่าว่า ปกติเป็นคนไม่ได้งมงาย หรือเป็นสายมู กระทั่งวันหนึ่ง ตนได้เดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง มีแม่ชีทักว่า โดนของดำมาแน่นอน ซึ่งตอนแรกก็ไม่เชื่อ และเมื่อแม่ชีทำพิธีให้ โดยมีเกจิอาจารย์มาทำพิธีด้วย ท่านให้เคี้ยวใบพลูที่ล้างด้วยมือของตัวเองทีละใบ และเมื่อเคี้ยวเสร็จ ก็ทำการอมน้ำและคายออกมา ตอนแรกไม่เห็นว่ามีอะไร และเมื่อมองดีๆ แทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยว่า มันคือเศษผ้าอนามัย บีมมั่นใจมากว่ามันไม่ใช่การเล่นมายากล พอล้างใบไม้เองกับมือ และค่อยๆเคี้ยว และอยู่ดีๆ ทำไมคายออกมาแล้ว ถึงมีเศษผ้าอนามัย ทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เชื่อสนิทใจว่า ตนเองอาจโดนของจริงๆก็ได้ พอหลังจากทำการแก้ของแล้ว ชีวิตที่เคยติดขัดก็ดีขึ้น ด้านนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะนงผณี ก็เป็นอีกคนที่เชื่อว่าโดนเรื่องราวคุณไสยมนต์ดำด้วยเช่นกัน จ๊ะเล่าว่า ปกติไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องนี้ แต่คนรอบข้างและหมอดูทัก จนมันมีเหตุการณ์ต่างๆ เลยทำให้เชื่อ และไม่ได้โดนคุณไสยจากเรื่องชู้สาว โดนจากงาน คาดว่ามีคนหมั่นไส้ ปกติจะเชื่อว่า พุทธคุณจะชนะทุกอย่าง เราเองก็เป็นคนปากร้าย แต่ไม่คิดจะทำร้ายใคร ถ้าเกลียดกัน ทนไม่ไหว ตบกันเลยดีกว่า เริ่มจากพี่สาวฝันว่า ใส่ชุดดำและตัดผม ตอนนั้นก็ยังไม่เชื่อ ไปทุกที่ก็มีคนทักว่า โดนของ หลังจากนั้นแฟนคลับเขาก็เป็นห่วง ก็เลยเอาดวงเราไปดู ปรากฏว่าโดนของ จนได้มาออกรายการหมู่ไนท์ก่อนหน้านั้นจะรถคว่ำก่อน หนักมาก แต่ไม่มีใครเป็นอะไร เราก็รู้สึกว่า พ่อแก่คุ้มครองเรา พอมาเจอหมอลักษณ์เขาก็ทักว่า ไม่มีดวงโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีดวงอุบัติเหตุ ใจยังคิดว่าไม่แม่น พอเพิ่งรถคว่ำมา พอพักกองเขาก็บอกว่า ไม่รู้จ๊ะจะเชื่อไหมว่าจ๊ะโดนของ และหลังจากนี้ จ๊ะจะเลือดออกปากออกจมูก ซึ่งมันก็เป็นจริงๆ เลือดออกยังไม่เชื่อเลยว่าโดนของถ้าเรามองเป็นวิทยาศาสตร์เราอาจทำงานหนักเกินไปไม่ได้พักก็เป็นได้ เลือดมันไม่ได้ออกแค่วันเดียว ไม่ใช่เลือดกำเดาธรรมดามันเป็นลิ่มเลือดมันออกมา3 วัน หมอบอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเส้นเลือดฝอยแตก ตอนนั้นรับงานไว้เยอะ หมอให้หยุดงานเราก็ไม่หยุด ขึ้นเครื่องไม่ได้ก็ขับรถไปงานแพ็คจมูกไป เสร็จงานก็กลับมาเข้าโรงพยาบาล จนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่ง ทำให้เชื่อ นั่นก็คือไปเจอคนคนหนึ่ง พี่สาวบอกว่า จ๊ะ บอกพ่อแก่เลยว่าถ้าเป็นคนนี้ทำจริงๆให้กลับมาทำให้เราเป็นอะไรสักอย่าง เพื่อให้รู้ว่าเป็นคนนี้เป็นคนทำ พอหลังจากนั้นก็ไปเจอเขา กลับถึงบ้าน3 ทุ่ม แวะไปส่งพี่สาวก่อน และพอกลับบ้านมาอยู่ๆเดินไม่ได้ ชาครึ่งตัว ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้เป็นอะไร อยู่ดีๆก็มีอาการชาครึ่งตัว แล้วก็ปากเบี้ยว ตอนแรกอาการนี้ไม่หาย จนต้องยกมือไหว้บอกพ่อแก่ว่า จะเป็นอะไรไม่ได้เพราะเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วก็โทรหาพี่สาวพี่สาวพามารับไปหาหมอ ไปเช็คสุดท้ายไม่ได้เป็นอะไร ตอนเย็นกลับมาทำงานได้ปกติ ถามว่าตอนนั้นให้อภัยเขาไม่ได้นะเกลียดเลยแต่พอโตขึ้น เราก็มาคิดว่า เราไม่ได้เห็นด้วยตาว่าเขาทำของใส่เรา เราก็ไปโทษเขาไม่ได้ มันบาป สุดท้ายก็เลยให้อภัยเขา ตอนนั้นก็ไปหาสถานที่แก้ของจนหายเป็นปกติ ถามว่าเขารู้ไหมว่าเรารู้ คิดว่ารู้ แม้ว่าเราไม่ได้บอกเขาเขาก็รู้ แต่เราบอกคนอื่น คนอื่นก็น่าจะไปบอกเขาว่าเรารู้แล้ว ต่อมานักร้องลูกทุ่งอีกคนหนึ่ง ที่โดนทำของใส่ นั่นก็คือธัญญาอาสยาม ที่ออกมาเล่าเรื่องนี้พร้อมกับคุณแม่ โดยทั้งคู่เล่าว่า ของพวกนี้ไม่ได้มาทั้งการกินการสัมผัสมือเรา ก็สามารถทำได้ ปกติแม่จะพยายามบอกให้ธัญญาระวังตัวมาโดยตลอด แม่รู้ตั้งแต่สมัยเป็นหมอลำซิ่ง ส่วนธัญญาเองไม่เชื่อ เห็นหลายคนต้องไปแก้ของต่างๆก็ไม่เชื่อ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ธัญญาเปลี่ยนไป มีอารมณ์หงุดหงิดขี้ลืม ลืมแม้กระทั่งแปรงสีฟันตัวเองว่าเป็นอันไหน กระทั่งมีอาการปวดหลังปวดขาจนเดินขึ้นเวทีแทบไม่ไหว ปวดฝั่งขวาฝั่งเดียว แม่ก็เข้าใจว่าน่าจะใส่ส้นสูงมากเกินไป ก่อนที่จะเกิดเรื่อง แฟนคลับก็ฝันร้ายถึงธัญญา รวมถึงเจ้าตัวเองก็ฝันร้าย ฝันว่ามีคนเอาเข็มมาจิ้มหน้า วันหนึ่ง อยากไปวัดก็ชวนกันไป แต่อยู่ๆธัญญาบอกว่าง่วงนอน แม่ก็ให้นอนที่ศาลาในวัด พระอาจารย์ที่นั่นก็ดูดวงทักว่า อย่าไว้ใจใครมาก หลังจากนั้นก็ไปอีกวัดหนึ่ง เพราะนัดพระอาจารย์ไว้ พอไปเจอท่าน ท่านก็นั่งคุยกันเองว่า เหมือนเห็นใครตามธัญญามา ท่านเลยเอาน้ำมันว่านมาให้กิน ตอนนั้นยังไม่เกิดอะไร กระทั่งกลับบ้าน ธัญญาพยายามจะไม่หลับ เพราะอยู่เป็นเพื่อนแม่ แต่อยู่ๆก็วูบไป เหมือนมีอะไรผ่านร่างสองครั้ง อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วก็หมดสติ ซึ่งตอนนั้นใกล้ถึงบ้านแล้ว แล้วอยู่ๆธัญญาก็กรีดลั่นรถ แม่ตกใจ แม่หันไปเห็นมือธัญญาหงิก ปากเบี้ยว แม่เลยโทรหาพระอาจารย์ที่ให้น้ำมันว่านดื่ม ก็ไม่รับ แต่โทรหาอีกท่านก็รับ ธัญญาฝืน ปากเบี้ยว และถามว่าแม่ร้องไห้ทำไม พอพระอาจารย์มา ก็เอามะพร้าวมาทำพิธีถอนของ อยู่ๆธัญญาก็ไอสองครั้ง แล้วก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดข้นๆ พระอาจารย์บอกว่าต้องออกมาแบบพุ่งเลย ของถึงจะหมด พอพระอาจารย์กลับ น้องก็อาเจียนออกมาเป็นก้อนขาวๆ มันๆ แล้วก็เป็นใหญ่ๆเหมือนสาหร่าย พระอาจารย์บอกว่าเขาเล่นแรงถึงขั้นเอาตายเลย เล่นของผีตายโหง วันนั้นธัญญาอาเจียนไป3 รอบ ก้อนขาวๆมันๆ และใหญ่ๆ ก็ออกมาเยอะมาก หลังจากวันนั้นรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นประสาท กลายเป็นคนขี้ลืมไปเลย ยังไม่อยากเชื่อว่าตัวเองต้องมาเป็นแบบนี้ และอีกหนึ่งคนที่เจอเรื่องแปลก จนคิดว่าตัวเองโดนของหรือเปล่า นั่นก็คือชาร์ลอต ออสติน โดยเธอเล่าว่ามีแฟนคลับให้ของมา และหลังจากนั้นก็มีอาการกระอักกระอ่วน อาเจียนอยู่3 วัน มีเป็นสาหร่ายออกมา พระอาจารย์บอกว่าโดนของ เราน่าจะไปรับของไม่ดีจากแฟนคลับมา หลังจากนี้ก็ไม่รับของใครอีก เพราะว่าไม่กล้าแล้ว กลัวมาก นี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งเหล่าดาราเขาเจอมา เลยทำให้เชื่อเรื่องที่เกิดขึ้น เอาเป็นว่าใครจะเชื่อก็ได้ หรือไม่เชื่อก็ได้ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนั่นเองครับ